งัว กูพูดตรงๆว่ากูเพิ่งเคยเจอเนี่ยกูว่ากูหัวนะกูว่ากูควายแล้วนะเวลากูเล่นเกมผีมึงง่วงกูอีกเหรอ
ไหนว่า
มาอยู่นะ
อะไรมา
เสียง
เสียงมาไม่มาไม่รู้แต่ผมกลัวจริง คืออะไรเนี่ย
กระท่อม
เอาไม่ดีตายเลยอย่างงี้คนละกระท่อม <laughs> มันเดินยังไงอ่ะ
เดินไปดิอ๋อนี่มัน
เอาอยู่ดีๆไม่มี cutscene อะไรเหลือเดินเลยเหรอ
เดินย่อดิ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  โอ้ยมันผิดทางผิดทางผิดทางเดินไปดิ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 
เนี่ยพี่เปาจะตอบโจทย์ว่ากูโง่จริงหรือว่ากูแกล้งโง่ในวันนี้แหละ
ใช่ใช่ใช่ มันเป็นอะไรอ่ะมันเป็น
พี่เปาไม่เคยเล่นหรอ
นี่เหรอ เคย
นะ มันเป็นอะไรอ่ะ
เอ๊ะเอ๋เอ๊ะเอ๋
นี่ เอ๊ะนี่มีเซียนมันเป็นอะไรอ่ะทำ innocent
ไม่มันเป็นอีบักไอ้
พี่เปาหย่อหน้ามาใกล้นะผมกระตุกจริงนะย่อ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 
เข้ามาตรงนี้เข้ามาตรงนี้
จริงเหรอ
รออยู่สวยสวยอย่าย่อทำไมล่ะ
ก็ไม่รู้ว่าย่อไปก่อนเผื่อเจออะไรมันจะได้ไม่โดนเรา
จะย่อทำไมล่ะไม่ต้องย่อไปเลยไปเลยไปเลย
กูขาดหมด
มาเร็วเหรอ
อ๋อมันต้องจับมันต้องจับไม่ใช่
เอายัดเข้าไปดิเปิดประตูเข้าไปเปิดประตูเข้าไปเปิดประตูเข้าไป
ประตูล็อกประตูล็อก
เฮ้ย
ประตูล็อก
มันเอ้า
นี่ไงกุญแจ
มึงไม่ตกใจมันหันมาเหรอ
น้ำลายเต็มหน้ากูเลยน้อง
มึงไม่ตกใจ มึงไม่ตกใจมันหันมาเหรอ
ไหนอะ
เนี่ยมันหันมานี่ไง
ไม่ได้ตกใจ
สโนว์บอลมันหันมา
อ๋อเหรอไม่ได้ตกใจกลัวข้างหน้าอยู่ก็เลยไม่ได้จำว่าข้างหลังมีเจออะไรมาบ้าง
อันนี้ไม่เมื่อกี้ไม่ตกใจเหรอ
ไม่ตก
เหรอ
มันจะตกใจทำไมมันไม่ได้ดิ้นอะไร เอ้ย
เอ้ยไม่ใช่นะไอเสือ
กูตกใจเปิดประตูนู่นนะ กูกำลังเก่งอยู่แม่งเปิดประตูดักคึก
ไอเสือ
เหงื่อแตกแล้วเฮ้ย
เฮ้ยอะไร เฮ้ยใส่ไปดิใส่หูฟังไปดิ
เดี๋ยวผมสะบัดหูฟังทิ้งไม่ทัน
เอใส่ผิดทางไงเอ
เอ๋อะไร อย่าเอ๋บ่อยพี่เปา
หยิบมา
อ๋อมันแอบเหรอ
แอบดิ
อ๋อมันแอบ
ใช่ พระอะไรบอไม่เห็นไง
พระอะไร
พระแอบ
พระแอบนี่ครับ เล่นมุกพระแอบ
ก็ผมไปขายคอมอ่ะผมขายคอมที่รามอินทราแล้วก็มีลูกค้าชื่อพระเอกอ่ะ
อ่า อ่า
ผมก็นึกว่าแบบเฮียแม่งเป็นดาราได้เลยไอ้สัตว์เอ้ยเป็นพระเอกไอ้เฮียตอนมารับปรากฏเป็นพระชื่อเอก
อ่า อ่า อ๋อส่งพระเอกเหรอ เอาแล้วว่าดาราซื้อคอมกูไอ้เหี้ย
อะไรอย่างเงี้ย นึกว่าดาราละไอ้เหี้ยพระองค์พระเอกอะ
ที่ไหนได้หลวงพี่เอกนี่เอง
ขายดิ
เมาดีแต่ผมเก่งหมดแล้ว
กลัวเหรอ
กลัวดิผมไม่คิดตกใจ
กลัวอะไรอ่ะ
ผมคิดตกใจ
เอาไข่สิไข่สิไข่ดันขึ้นไปดันไปคลิกค้างคลิกค้าง
ทำไมกูทำไม่ได้วะ
ไป หาเสาก่อนว่าเสามีเลขอะไรบ้าง
อ๋อมีเลข
ซูมภาพตามเสาสามสามไม่ใช่หาเลขหนึ่งเลขหนึ่งดิเลขหนึ่งอ่ะ
อ๋อนี่ไง 3 3 1
เลขหนึ่งเลขหนึ่งอยู่นี่หนึ่งหนึ่งก็มึงก็หันกลับไปทางขวาเนี่ยแล้วก็ซูมเนี่ยให้มันเป็นภาพขึ้นมาเนี่ย ง่วงงัว กูพูดตรงๆว่ากูเพิ่งเคยเจอเนี่ยกูว่ากูกลัวนะกูว่ากูควายแล้วนะเวลากูเล่นเกมผีมึงง่วงกูอีกเหรอ
ไหนว่า 31
ไม่ใช่ ซูมเข้าไปก่อนดีซูมเข้าไปก่อนไม่ใช่ซูมก่อนดีซูมก่อน
เนี่ยซูมกดอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ โว้ยเฮีย เอาไม่เป็นอ่ะ
เออ
เอาเป็นแล้วนี่ไงเป็นแล้วนี่ไงเลขสองนี่มีเลขสองนี่
เอา แล้วก็ซูม
ซูม
โอ้ย
เอ้ย เอาเอ้ยเอ้ยมันไม่มีอะไรไปแค่รูปเฉยเอาไปสามดิไปสามไปสามดิ
อะไรอ่ะพี่เปานั่นแหละ ผมตกใจพี่เปา
แล้วล่ะ มันจะซูมทำเลขสามดิ
น้ำลาย กูขอโล่ป้องกันหน่อยนะ
มึงจะซูมมึงจะซูมเลขสามทำไมมึงไปซูมภาพที่มันอยู่ทางสามอันนี้มันเลขสี่ซูมซูม
อ๋อ มันเขาซูมยังไงวะ
คลิกขวา
อ๋อคลิกขวาอ๋อ
เออ ไกลๆหน่อยเออนั่นแหละ
อยากจะกระตุกที่เดี๋ยวผมจะกระตุกพี่เปานี่แหละ
แล้วก็เลขสี่เลขสี่เออซูมสี่นั่นแหละ
หรือว่า อะไรพี่เปาอย่ากระตุก
ไม่ใช่ผมตกใจได้เฉยๆแป๊บนึงนะเนี่ยผมทำให้ เอา
ฮะ
ไอสัตว์อะไร
อะไรไม่มี
ไอ้เหี้ยเข้าไป นั่นแหละ โอ้ยมึงก็คลิกแล้วมึงก็ลากไปอย่างนี้สิ
ประตูมันไม่เชื่อง
แหละตรงไปตรงไป
เฮ้ยเสียงอะไร
นี่เสียงดนตรี
เสียงไอ้กล่องดนตรี
กล่องดนตรีใช่กินกินจิบ ฮือคือแดะหิวหิว
อ๋อหิว
ง่ำหนึ่งอร่อยไหม
อร่อยอยู่แต่อย่ามาทำให้เคิร์ฟแล้วก็กะเจอใช่ไหม
ออกไปออกเออออก เออ ออกไปเลย เป็นอะไร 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 มันเป็นอะไร
เฮีย เฮีย
มันไม่น่ากลัวเลยเอ มันไม่น่ากลัวเลยมันปกติแต่สัตว์เลยมันไม่มีอะไรหรอกมึงกลัวไปเองมันแค่เกมเออมันแค่เกมเองมันแค่เกมเอง
แหก กูว่ากูตาย
ให้ต่อเลยต่อเลยเปิดเข้าไปเลย เดินตรง มีอะไรปะมืดตื้อๆเลยว่ะ
ไม่มีเลย เอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย จะตายอยู่แล้ว
การละครมานี่
บิวอยู่นั่นน่ะ
เดินไปต่อไปต่อไปก่อน
เก่งไปหมดแล้ว
ต่อไปก่อนต่อไปก่อน
เอ้ยจะจับทำเฮียอะไรเนี่ย เสียงอะไรวะใครหาวะ
เสียงอะไรอ่ะ อุ๊ย
อุ้ย
เดินไป
มันไม่ไล่เราเหรอ
ไม่ได้ไม่รู้ไม่รู้กูไม่รู้
ตัวอะไรวะนั่นอ๋อลิง
ลิงกะเอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
หันกลับหันกลับเลยหันกลับเลยทรงนี้หันกลับเลย
เอ้ยใจเย็น เอ้ย
ไอ้เหี้ยมันตัว
นั่นไงนั่นไง โดน จะหยอกจะหลอกกูโดนเอง
ประตูหายประตูหาย
จะหลอกกูโดนเอง
ว้าย
เสียงอะไรวะพี่เปาจับใครเอง
ไม่ใช่ตบไปเลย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 
กูจะหลุด เหมือนแฟนพาแฟนเล่นเกม
ตบไปเลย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 
ถูกไหม
ไม่ซูมไม่ซูม อ๋ออ๋อ
อะไรอะไร
เดินก่อนเดินไปก่อนเดินไปก่อนเดินไปก่อน
อ๋ออยู่ กูนึกว่าเจ้าเขา
เดินไปก่อน
นั่งเล่นเกมผีจะบอกอ๋ออย่างงี้ไม่เอานะ
เดินไปก่อนเดินไปก่อนเดินไปก่อน รู้สึกว่ารูป
โอ้ยจะ ก็ให้เสียงก่อนก็ให้เสียงก่อน
อะไรล่ะ ก็แค่บอกเฉยๆว่ามันอาจจะต้องกลับรูปอะไรอย่างนี้ไงอาจจะต้องไอ้นี่ไปกลับไอ้ไม่ให้กลับมันให้กลับรูป
ไม่ใช่เงียบๆไปแล้วจะ สื่อ ให้กลับเหรอ
คลิกดิกลับรูป
อ๋อ
แหละ ไม่ใช่มึงกลับด้านเดียวแล้วอีกอันหนึ่งก็กลับเหมือนกันไอ้งัว คือมึงกลับตรงเนี้ยหนึ่งใช่ป่ะมึงก็กลับตรงเนี้ยแล้วมึงก็กลับตรงเนี้ยมันก็จบแล้วมึงก็ไล่กลับไล่กลับไป
อ๋อ อ๋อก็กลับจะกลับอ่ะ
กลับอีกมันมีรูปอีกก็กลับไปกลับเลยกลับเลยกลับเลยกลับนั่นแหละขวากลับสวย
อ๋อ อ๋อเข้าใจเข้าใจ
กลับ กลับนั่นสวยเห็นไหมล่ะกลับกลับ ต่อไป ต่อไป
นั่น กลับแล้วกูกลับเลย กลับ ขาดหมดเลยกลับแล้วกูกลับแล้ว เฮ้ย
ไอ้เหี้ยของกูพังหมดเลยเค้กของกูหล่นเลยเอ๊ะกู
กลับ
กูนึกว่าจะเอาอะไรขายมา
กลับ โอ้โหตัวเองแม่งเก่งรอแต่แกกูโดน
เดี๋ยวเช็คก่อนเช็คหูฟังเช็คอะไรก่อนอย่าไปกลัวดิไม่มีอะไรเลย
เอาให้กูตายได้กูว่า
ไป กลับได้อยู่ได้อยู่ ตูล็อกว่ะหันกลับเลย
ฮันแน่ถ้าเป็นประตูล็อกกว่า <laughs> นี่แน่
นี่จะเปิดได้แล้วนั่นแหละจะเปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว
เฮ้ย
ประตูมันล็อกประตูมันดึงออกไปมึงจะตกใจอะไรขนาดนั้นล่ะ
อีเหี้ย ไม่ใช่ก็ตกใจไงก็หลักก็อยู่ดีๆประตูโผล่
แค่ประตูมันออกไปเฉยไง ประตูมันออกไปเฉย
กูตาย กูเกือบแตกหมดแล้วผ่านเหรอ
สวย เก่งมากเอ
ใช้คำว่าเก่งมาก Jingle Bell
เดี๋ยวไอ้นี่ต้นไอ้ต้นไอ้นี่ต้นไอ้นี่ต้นเครียด
ต้นเครียดอะไร
ต้นคิดมากคิดมาก
ต้นเครียดนะครับต้นเครียด ต้นคิดมาก กูนี่แหละเครียดต้นนี่แหละไม่เครียดหรอก กูนี่แหละเครียดตอนเนี้ย ต้นมันไม่เครียดหรอกมันไม่เห็นอะไรเลยนะ
เฮ้ย
เปิดไฟฉายไม่ได้
โอ้ย
โหมีไฟฉายก็ไม่บอก
มันจะมีรูทวารอีกอันไม่ใช่
รูทวารอะไรพี่เปามันไม่มีรูทวารหรอกพี่เปาคิดอะไรอยู่เนี่ย
ไม่ใช่รูประตู มันจะมีรูประตูอีก
รูทวารเนี่ยพี่เปาเริ่มหมกมุ่นแล้วเนี่ย เริ่มระแวงแล้วเนี่ย เริ่มดูรูทวารแล้วอะ
อันนี้อะไรรู้ได้อีก
เอาแล้ว
ไม่ใช่เด็กมันโอ้โหเด็กมึงจะเอาเหรอ
ไม่ใช่ดูว่าเด็กผู้ชายผู้หญิง
เอาไปก่อนไปก่อนไปก่อนเอาต้องกลับไป
เฮ้ย ดีนะหันไปมองแชทพอดี กูหันไปมองแชทพอดีหันมาอีกทีแบบมันกำลังเอาหัวเข้าไปเริ่มไม่ชิวแล้ว
ไม่เวง ไหน นี่
<laughs>
เห็นปะ
อ๋อ
เนี่ยซ้ายเนี่ยใช่
ซ้ายมันยังไม่มาใช่ไหม
ใช่ใช่ทำไง
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อะไร
มันหูบอย่างเงี้ย
ไม่ได้คิดอะไรเลย
จริงเหรอเผื่อมันห้อยหัวอยู่ไง เฮ้ยอีเหี้ย
ไม่ใช่ไปแค่หลบหัวไปเหมือนปอบไงอารมณ์ปอบจิบลงหยุดโอ่งไง
ไม่ ไอ้ปอบฝรั่ง เอากันดีๆน้องเอ้ย เสียงงูจงอางเหรอวะนั่น
ไม่อย่ากลัวสิ
พอจะกลัวพี่เปาเก่งอยู่คนเดียวขนาดเล่นแล้ว
ต้นกลับไปต้นเครียดก่อนกลับไปต้นเครียดต้นอะไรนะ
ต้นเครียดคิดมาก เขาภูมิใจจัดเลยต้นเครียดเขาเนี่ยมึงช่วยกูหน่อยดิ เขาภูมิใจต้นเครียดเขาจัดเลยเนี่ยน้องทางไหมเนี่ย
ผิดทางต้องอีกประตูหนึ่ง
รูดึง
อีกรูหนึ่ง นี่รูอะไรอ่ะ
รูโบง รูโบงอโมริม อ๋อ ต้องหมุนหัวให้ตรง
ให้มันมองภาพป่ะ ใช่ครบ
ไอ้อีอะไรวะ
เฮียจะเก็บไว้ก่อนได้ขอละกลับไป
แน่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 
ขวาตรงไปตรงไป นั่นแหละตรงไปนั่นแหละรับโทรศัพท์รับโทรศัพท์ที่บ้านใหญ่
ฮัลโหล
ไม่ใช่รับโทรศัพท์ข้างในเกมไอ้ควาย
อ๋อ ไม่รู้ผมเคยรับแต่อย่างนี้
ไอ้วัว รับโทรศัพท์ดิ
ไหนโทรศัพท์
ตรงนั้นนะ
โทรมาเลยตอนนี้วะ
ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นนะโทรมาทำไมเอ๊ะโทรมาทำไมโทรมาทำไมก็อยากอัพ
เก่าจัดเลยเด็กมันไม่รู้จัก
ครับโทรมาทำไมเอ๊ะโทรมาทำไมครับ
ฮัลโหลโทรมาทำไมครับโทรมาทำไมครับ
ไอ้สับสิตัดไปแล้ว หันหลัง
ไอ้ไม่
เหี้ยตกใจนี่ตกใจ
มันไม่ขยับมันไม่ขยับอย่าไปตกใจเอ้ย ขยับเอ้ยสัตว์
ไม่เก็บกุญแจยังครับ เอ๊ะดูเอเก็บกุญแจยังครับ
น่าจะเก็บแล้วนะครับ มันไม่มีแล้วว่ากุญแจเก็บไปแล้วนี่
นี่ไงล่ะชิบหายโอ้ย งูเป็นงูเห่าไปแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยว่าอยู่เว้ยเห็นอยู่ตรงไหน
งูฉกไปแล้วไอ้เหี้ย
คุ้นๆอยู่
สวย
สวยตลอดแหละ สวยไปหมด
เก็บดาว
สวยแฮชแท็กสวยหน่อยน้อง
สวย
น้องมึงช่วยติดแฮชแท็กสวยหน่อยกูชอบจริงๆเลยสวยไว้ก่อนละ
ไอ้เหี้ยกูเล่นเกมที่เป็นชั่วโมงไอ้เหี้ยเกมเมื่อกี้เนี่ยกูอยากกลัว อ๋อดาวติดโอเคสวย มีคนไปเรียกหน้าบ้าน
ใครมาวะ ใครมาใครมา ประตูเปิดทางไหนในประตูเอ้ยอะไรอะ เดี๋ยวนะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เกมมึงทำอะไร มึงทำเพื่ออะไรฮะของขวัญมาส่งแต่ cutscene จะแบบเหมือนผีเปรตจะออกอะ
จบ
แค่นี้
ใช่ที่เตรียมไว้นะ
โอเคก็ถือว่าเอาไปหอมปากหอมคอ
แต่ที่เหลือก็เกม ใช่
หอมปากหอมคอ
เขาบอก
มีคนถามฮะจบแล้ว
<laughs>
กูก็ยังฮะน้องขนาดกูเล่นเกมผีมานานน่ะกูยังแบบฮะจบแล้วเหรอ
ไม่เป็นเกมเบา
อ๋อเกมเบาๆมินิมินิ
เออเกมมันแบบมินิมินิอะไรอย่างนี้
เป็น เบาๆ
กูอยากกลัว อ๋อดาวติดโอเคสวย มีคนไปเรียกหน้าบ้าน
ใครมาวะ ใครมาใครมา ประตูเปิดทางไหนในประตูเอ้ยอะไรอะ เดี๋ยวนะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เกมมึงทำอะไร มึงทำเพื่ออะไรฮะของขวัญมาส่งแต่ cutscene จะแบบเหมือนผีเปรตจะออกอะ
จบ
แค่นี้
ใช่ที่เตรียมไว้นะ
โอเคก็ถือว่าเอาหอมปากหอมคอ
แต่ที่เหลือก็เกม ใช่
หอมปากหอมคอ
เขาบอก
มีคนถามฮะจบแล้ว
<laughs>
กูก็ยังฮะน้องขนาดกูเล่นเกมผีมานานน่ะกูยังแบบฮะจบแล้วเหรอ
ไม่เป็นเกมเบา
อ๋อเกมเบาๆมินิมินิ
เออเกมมันแบบมินิมินิอะไรอย่างนี้
เป็น แบบเบาๆ